มาตอบคำถามนะคะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ สามสามห้าสาม นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ถ้าไปอยู่ในอาชีพข้าราชการจะดีมากเลยนะคะ ความรวดเร็วผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพี่นะคะ ถือว่าจงใช้เลขของพลังดวงดาวไปให้ถูกตำแหน่งอาชีพการงานนะคะ แต่ถ้า เรานะคะ บางคนอาจจะทักว่าอารมณ์ใจร้อน เพราะว่าเลข สามสาม เป็นเลขของนักรบ เลขของความรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่งตัวเลขไปอยู่ไม่ตรงกับอาชีพนะคะ จะส่งผลไปอีกมุมอีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่อย่างที่บอกนะคะ ตอบคำถามแรกเบอร์ของคุณพี่นะคะ ไม่มีเลขเสียถือว่าเป็นเลขพลังงานที่ดี แต่ถ้าอยู่ในอาชีพข้าราชการนะคะ ก็จะส่งเสริมผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตานั่นเองนะคะ ก็ลองไปฟังคิดพิจารณาสุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังนะคะ